ยิ่งนะครับ ทางหลวงหมายเลข สิบสอง หล่มสักพิษณุโลก เป็นทางหลวงที่สำคัญของ สำหรับอำเภอเขาค้อเขาบอกว่าถ้านอนเขาค้อหนึ่งคืน อายุจะยืนหนึ่งปี
ในการส่งเสริมเศรษฐกิจและความมั่นคงของประเทศสืบมา ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า กรมทางหลวง ทางหลวงหมายเลข หนึ่งสอง สายพิษณุโลกหล่มสัก นับเป็นหนึ่งในข้อตกลงร่วมกันของประเทศสมาชิกของอนุภูมิ สามร้อยแปดสิบหกล้านห้าแสนสองหมื่นบาท แบ่งการก่อสร้างออกเป็น ห้า ตอน ระยะทางรวม หนึ่งร้อยสี่ สิ่งแวดล้อม โดยมีการก่อสร้างสะพานสำหรับสัตว์ข้ามจำนวน สิบสอง สะพาน เนื่องการสั่นสะเทือน ตรวจวัดความดังเสียง และตรวจวัดสิ่งเจือปนในลำธารสาธารณะนาคมและขนส่งแล้ว ด้านการท่องเที่ยว เส้นทางสายนี้นับเป็นเส้นทางที่นำพานักท่องเที่ยวไปสู่สถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อภูหินร่องกล้า อุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวง และอุทยานธาตุผาซ่อนแก้วที่มีความงดงามยิ่ง และแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยมเขา นับเป็นเส้นทางที่มีความสวยงามอีกเส้นทางหนึ่งของกรมทาง
จรตลอดเส้นทาง สำหรับงบประมาณในการก่อสร้าง ใช้เงินกู้จากธนาคาร
กรมทางหลวง และท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ผมมีความยินดี แล้วแต่ช่วงที่ยังรอในเรื่องของรายงานผลกระทบสิ่งแวดล้อมก็จะเป็นช่วงที่ผ่านอุทยานน้ำหนักนะครับ
จุดแรกก็คือ
โชคดีเดินทางปลอดภัยอาศัยอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยคุ้มครองให้ท่าน
เวลา